Dictation น้องอิงดาวเลเวลหนึ่ง Standard นะคะห้า สาม เก้า ลดห้า เซตศูนย์ตอบค่ะ
สิบสอง
ตอบหนึ่งสองถูกต้องค่ะ สาม สาม หุ้นส่วนของสามคือเท่าไหร่
สองค่ะ
ใช่ปัดลงสองเมตรนะ เอาใหม่ไหม เซตศูนย์ใหม่ดีกว่า สาม
สาม
สาม หุ้นส่วนของสามคือสองใช่ค่ะ
สอง
ปัดลงพร้อมกัน โจทย์ตัวต่อไป ลดสอง หุ้นส่วนของสองคือ ใช่ ต่อไปเพิ่มเจ็ด
เจ็ด
เซตศูนย์ตอบ
สิบเอ็ดค่ะ
ตอบหนึ่งหนึ่งถูกต้องค่ะ สี่ เก้า แปด
แปด
เพิ่มแปดไม่พอหักเพื่อนออก แล้วอย่าลืมใส่ โจทย์ตัวต่อไปเพิ่มสี่
สี่
เซตศูนย์ตอบ
สิบยี่สิบห้าค่ะ
ตอบสองห้าถูกต้องค่ะ เก่งมาก